ภรรยาแม้ของพันธุละเสนาบดีแล ชื่อมัลลิกา ซึ่งเป็นพระธิดาของเจ้ามัลละ ในกุสินารานคร ไม่คลอดบุตรสิ้นกาลนาน ต่อมาพันธุละเสนาบดีส่งนางไปว่า เจ้าจงไปสู่เรือนแห่งตระกูลของตนเสียเถิด นางคิดว่าเราจักเฝ้าพระศาสดาแล้วจึงไป จึงเข้าไปยังพระเชตวัน ยืนถวายบังคมพระตถาคต อันพระตถาคตตรัสถามว่าเธอจะไปณที่ไหน กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สามีส่งหม่อมฉันไปสู่เรือนแห่งตระกูล พระศาสดาเพราะเหตุไร นางตอบว่าในว่าหม่อมฉันเป็นหมันไม่มีลูก ไม่มีบุตร พระศาสดาถ้าอย่างนั้นกิจการ คือการไปไม่มีจงกลับเสียเถิด นางดีใจถวายบังคมพระศาสดากลับไปสู่นิเวศ เมื่อสามีถามว่ากลับมาทำไม ก็ตอบว่าพระทศพลให้ฉันกลับ พันธุละคิดว่าพระทศพลผู้ทรงเห็นการไกลจักเห็นเหตุนี้ จึงรับไว้ ต่อมาไม่นานนักนางก็ตั้งครรภ์ เกิดแพ้ท้องบอกว่าความแพ้ท้องเกิดแก่ฉันแล้ว พันธุละแพ้ท้องอะไร นางตอบว่านายฉันใคร่จะลงอาบแล้วดื่มน้ำควรดื่มในสระโบกขรณี อันเป็นมงคลในงานอภิเษกแห่งคณะราชสกุลในนครไพศาลี พันธุละกล่าวว่าดีละ แล้วถือธนูอันบุคคลพึงโก่งด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษ1,000 อุ้มนางขึ้นรถ ออกจากเมืองสาวัตถีขับรถเข้าไปสู่เมืองไพศาลี โดยประตูที่เจ้าลิชวีให้แก่มหาลิชวี ก็ที่อยู่ของอาศัยของเจ้าลิชวีนามว่ามหาลินั้นมีอยู่ณที่ใกล้ประตูนั้นแล พอท่านได้ยินเสียงรถกระทบธรณีประตูก็รู้ว่าเสียงรถของพันธุละจึงกล่าวว่าวันนี้ภัยจะเกิดแก่พวกเจ้าลิชวี การอารักขาสระโบกขรณีแข็งแรงทั้งภายในและภายนอก เบื้องบนเขาขึงข่ายโลหะ แม้นกก็ไม่มีโอกาส ฝ่ายพันธุละเสนาบดีลงจากรถเฆี่ยนพวกมนุษย์ผู้รักษาด้วยหวายให้หลบไปแล้วตัดข่ายโลหะ ให้ภริยาอาบแล้ว แม้ตนเองก็อาบในภายในสระโบกขรณีนี้แล้ว อุ้มนางขึ้นรถอีก ออกจากพระนครขับรถไปโดยทางที่มาแล้วนั่นเอง นั่นแหละ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ผู้รักษาประตูทูลเรื่องแก่พวกเจ้าลิจฉวี พวกเจ้าลิจฉวีกริ้วเสด็จขึ้นรถ500 คัน ขับออกไปด้วยเจตนาว่าจักจับเจ้ามัลละ ชื่อพันธุละ ได้แจ้งเรื่องนั้นแก่เจ้ามหาลิ เจ้ามหาลิตรัสว่าพวกท่านอย่าเสด็จไป เพราะเจ้าพันธุละนั้นจักฆ่าพวกท่านทั้งหมด แม้เจ้าลิจฉวีเหล่านั้นก็ยังตรัสว่า พวกข้าพเจ้าจักไปให้ได้ เจ้ามหาลิตรัสว่า ถ้าหากนั้นพวกท่านทรงเห็นที่ที่ล้อรถ จมลงไปสู่แผ่นดินจนถึงดุมแล้ว ก็พึงเสด็จกลับ เมื่อไม่กลับแต่นั้นจักได้ยินเสียงราวกับสายอัศนีบาทข้างหน้า พึงเสด็จกลับจากที่นั้น เมื่อไม่กลับแต่นั้นจักเห็นช่องในแอกรถของพวกท่าน พึงกลับจากที่นั่นทีเดียว อย่าได้เสด็จไปข้างหน้าเป็นอันขาด เจ้าลิจฉวีเหล่านั้นไม่เสด็จกลับตามคำของเจ้ามหาลิ พากันตามพันธุละเรื่อยไป นางมาริกาเห็นแล้วจึงกล่าวว่า นาย รถทั้งหลายย่อมปรากฏ พันธุละกล่าวว่าถ้ากระนั้น ในเวลารถปรากฏเป็นคันเดียวกันเดียวทีเดียวเจ้าพึงบอก ในการเมื่อรถทั้งหมดปรากฏดูเป็นคันเดียวกันนางจึงบอกว่า นายงอนรถปรากฏเป็นคันเดียวกันทีเดียว พันธุละกล่าวว่าถ้ากระนั้นเจ้าจงจับเชือกเหล่านี้ แล้วให้เชือกแก่นางยืนตรง อยู่บนรถโกงธนูขึ้น ล้อรถจมลงไปสู่แผ่นดินถึงดุม เจ้าลิจฉวีทรงเห็นที่นั้นแล้ว ก็ยังไม่เสด็จกลับ เจ้าพันธุละนอกนี้ไปได้หน่อยหนึ่ง ก็ดีดสายธนูเสียงสายธนูนั้น ได้เป็นประหนึ่งอัศนีบาท เจ้าลิจฉวี เหล่านั้นก็ยังไม่เสด็จกลับแม้จากที่นั้น ยังขืนเสด็จติดตามไปอยู่นั่นแล พันธุละยืนอยู่บนรถนั่นแลยิงลูกศรไปลูกหนึ่งลูกศรนั้น ทำงอนรถ500 คันให้เป็นช่องแล้ว แทงทะลุพระราชา500ในที่สุด ในที่ผูกเกราะแล้วจมลงไปในแผ่นดิน เจ้าลิจฉวีเหล่านั้นไม่รู้ว่าตนถูกลูกศรแทงแล้วตรัสว่า เฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ยหยุดก่อน ยังขืนเสด็จติดตามไปนั่นแล พันธุละเสนาบดีหยุดแล้วกล่าวว่า พวกท่านเป็นคนตาย ชื่อว่าการรบของข้าพเจ้ากับคนตายทั้งหลายย่อมไม่มี เจ้าลิจฉวีชื่อว่าคนตายไม่เหมือนเรา พันธุละถ้ากระนั้นพวกท่านจงแก้เกราะของคนหลังทั้งหมดดู พวกเจ้าลิจฉวีเหล่านั้นให้แก้แล้วเจ้าลิจฉวีองค์นั้นก็ ล้มลงสิ้นชีวิตพิจักใสในขณะแก้เกราะออกแล้วนั่นเอง ทีนั้นพระพันธุละจึงกล่าวกับเจ้าลิจฉวีเหล่านั้นว่า พวกท่านแม้ทั้งหมดก็เหมือนกัน เสด็จไปเรือนของตนของตนแล้ว จงจัดสิ่งที่ควรจัดพร่ำสอนลูกเมียแล้วจึงค่อยแกะเกราะออก เจ้าลิจฉวีเหล่านั้นกระทำอย่างนั้นทุกๆองค์ ถึงชีพิตักษัยแล้ว ฝ่ายพันธุละก็พานางมัลลิกามายังเมืองสาวัตถี นางคลอดบุตรเป็นคู่ๆถึง16ครั้ง แม้บุตรของนางทั้งหมดได้เป็นผู้แกล้วกล้าถึงพร้อมด้วยกำลัง ถึงความสำเร็จศิลปะทั้งหมด คนหนึ่งคนหนึ่งได้มีบุรุษพันคนเป็นบริวาร พระลานหลวงเต็มพรึบด้วยบุตรเหล่านั้นแล ซึ่งไปราชนิเวศกับบิดา อยู่มาวันหนึ่ง พวกมนุษย์แพ้ความด้วยคดีโกงในการวินิจฉัย เห็นพันธุละกำลังเดินมาร่ำร้องกันใหญ่ แจ้งการกระทำคดีโกงของพวกอำมาตย์ผู้วินิจฉัยแก่พันธุละนั้น พันธุละไปสู่โรงวินิจฉัยแล้ว พิจารณาคดีนั้นแล้วได้ทำผู้เป็นเจ้าของนั้นแลให้เป็นเจ้าของ มหาชนให้สาธุการเป็นไปด้วยเสียงดัง พระราชาทรงสดับเสียงนั้นตรัสถามว่านี่อะไรกัน เมื่อทรงสดับเรื่องนั้นแล้วทรงโสมนัสให้ถอดพวกอำมาตย์เหล่านั้น แม้ทั้งหมดทรงมอบการวินิจฉัยแก่พันธุละเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาพันธุละก็วินิจฉัยโดยถูกต้อง จำเดิมแต่วันนั้นมาพวกอำมาตย์ผู้วินิจฉัยรุ่นเก่าไม่ได้ค่าจ้างมีรายได้น้อย ยุยงในราชสกุลว่าพันธุละปรารถนาจะเป็นพระราชา พระราชาทรงเชื่อคำของอำมาตย์เหล่านั้นมิอาจจะทรงข่มพระหฤทัยได้ ทรงดำริว่าเมื่อพันธุละถูกฆ่าตายในที่นี้นั่นแล ความครหาก็จะเกิดแก่เรา ทรงรับสั่งให้บุรุษที่แต่งไว้ โจมตีปัญจัตตนคร แล้วรับสั่งให้หาพันธุละมา ทรงส่งไปด้วยพระดำรัสว่า ทราบว่าจังหวัดปลายแดนโจรกำเริบขึ้น ท่านพร้อมด้วยบุตรของท่านจงไปจับโจรมา แล้วส่งนายทหารผู้ใหญ่ซึ่งสามารถเหล่าอื่น ไปกับพันธุละเสนาบดีนั้น ด้วยพระดำรัสว่าพวกท่านจงตัดศีรษะพันธุละเสนาบดีพร้อมทั้งบุตร32คนในที่นั้นแล้วนำมา เมื่อพันธุละนั้นพอถึงจังหวัดปลายแดน พวกโจรที่พระราชาทรงแต่งไว้กล่าวกันว่า ทราบว่าท่านเสนาบดีมา แล้วพากันหลบหนีไป พันธุละเสนาบดีนั้นยังประเทศนั้นได้สงบราบเรียบแล้วก็กลับมาลำดับนั้น ทหารเหล่านั้นก็ตัดศีรษะพันธุละเสนาบดีพร้อมกับบุตรทั้งหมดในที่ใกล้พระนคร วันนั้นนางมาริกาเทวีนิมนต์พระอัครสาวกทั้งสองพร้อมทั้งภิกษุ500 รูป ครั้นในเวลาเช้า พวกคนได้นำหนังสือมาให้นางเนื้อความว่าโจรตัดศีรษะสามีพร้อมทั้งบุตรของท่าน นางรู้เรื่องนั้นแล้วไม่บอกใครๆ พับหนังสือใส่ไว้ในพกผ้าอังคาสภิกษุสงฆ์เรื่อยไป ขณะนั้นสาวใช้ของนางถวายภัตแก่ภิกษุแล้ว นำถาดเนยใสมา ทำถาดแตกตรงหน้าพระเถระ พระธรรมเสนาบดีกล่าวว่าสิ่งของมีอันแตกเป็นธรรมดาก็แตกไปแล้วใครๆไม่ควรคิด นางมาริกานั้นนำเอาหนังสือจากผ้าเรียนท่านว่า เขานำหนังสือมาให้แก่ดิฉันเนื้อความว่า พวกโจรตัดศีรษะบิดาพร้อมด้วยบุตร32 คน ดิฉันแม้สดับเรื่องนี้แล้วก็ยังไม่คิด เมื่อเพียงในถาดเนยใสแตกดิฉันจะคิดอย่างไรเล่าเจ้าข้า พระธรรมเสนาบดีกล่าวคำเป็นต้นว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ไม่มีนิมิตใครๆก็รู้ไม่ได้ทั้งฝืดเคืองทั้งน้อยและชีวิตนั้นซ้ำประกอบด้วยทุกข์ แสดงธรรมเสร็จแล้วลุกจากอาสนะได้ไปวิหารแล้วฝ่ายนางมาริกาได้เรียกให้เรียกบุตรสะใภ้ทั้ง32 คนมาแล้วสั่งสอนว่า สามีของพวกเธอไม่มีความผิดได้รับผลกรรมในชาติก่อนของตนเธอทั้งหลายอย่าเศร้าโศกอย่าปริเทวนาการ อย่าทำการผูกใจแค้นเบื้องบนพระราชา จารบุรุษของพระราชาฟังถ้อยคำนั้นแล้วกราบทูลความที่ชนเหล่านั้นไม่มีโทษแก่พระราชา พระราชาทรงถึงความสลดพระหฤทัยเสด็จไปนิเวศของนางมาริกานั้นให้นางมาริกาและหญิงสะใภ้ของนางอดโทษ และได้พระราชทานพรแก่นางมาริกา นางกราบทูลว่า พรจงเป็นพรอันหม่อมฉันรับไว้เถิด เมื่อพระราชานั้นเสด็จไปแล้วถวายภัตเพื่อผู้ตายอาบน้ำแล้วเข้าเฝ้าพระราชาทูลว่า ขอเดชะพระองค์ทรงพระราชทานพรแก่หม่อมฉันแล้วอนึ่ง หม่อมฉันไม่มีความต้องการด้วยของอื่นขอพระองค์จงทรงอนุญาตให้ลูกสะใภ้32 คนของหม่อมฉัน และตัวหม่อมฉันกลับไปเรือนแห่งตระกูลเถิด พระราชาทรงรับแล้วนางมาริกาส่งหญิงสะใภ้32 คนไปสู่ตระกูลของตนของตนด้วยตนเอง และฝ่ายนางได้ไปสู่เรือนแห่งตระกูลของตนในกุสินารานคร ฝ่ายพระราชาได้พระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่ทีฆกาลยนะผู้ซึ่งเป็นหลานพันธุละเสนาบดี ก็ทีฆกาลายนะ นั้นเที่ยวแสวงหาโทษของพระราชาด้วยคิดอยู่ ว่าลุงของเรา ถูกพระราชาองค์นี้ให้ตายแล้ว ข่าวว่าจำเดิมแต่การที่พันธุละ ผู้ไม่มีความผิดถูกฆ่าแล้ว พระราชาทรงมีวิปฏิสารไม่ได้รับความสบายพระหฤทัย ไม่ได้เสวยความสุขในราชสมบัติเลย ครั้งนั้นพระศาสดาทรงอาศัยนิคมชื่อเม รุปะของพวกเจ้าศากยะ ประทับอยู่พระราชาเสด็จไปที่นั้นแล้วทรงให้ตั้งค่ายในที่ไม่ไกลจากพระอารามแล้วเสด็จไปวิหารด้วยบริวารเป็นอันมากได้ทรงดำริว่าจักถวายบังคมพระศาสดา พระราชทานเครื่องราชกกุธภัณฑ์ทั้งห้าแก่ทีฆกาลายนะแล้วพระองค์เดียวเท่านั้นเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎี พึงทราบเรื่องทั้งหมดโดยทำนองแห่งธรรมเจติยสูตร เมื่อพระองค์เสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎีแล้ว ทีฆกาลายนะจึงถือเอาเครื่องราชกกุธภัณฑ์เหล่านั้น ทำวิทูตพระให้เป็นพระราชา เหลือม้าไว้ตัวหนึ่งและหญิงผู้เป็นพนักงานอุปถากคนหนึ่ง แล้วได้กลับไปเมืองสาวัตถี พระราชาตรัสปิยกถากับพระศาสดาแล้วเสด็จออก ไม่ทรงเห็นเสนา จึงตรัสถามหญิงนั้นทรงสดับเรื่องนั้นแล้วทรงดำริว่า เราจักพาหลานไปจับวิทูตพระ ดังนี้แล้วเสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์ เสด็จถึงพระนคร เมื่อประตูพระนครอันเขาปิดแล้วในยามวิกาล บรรทมแล้วในศาลาแห่งหนึ่งทรงเหน็ดเหนื่อยเพราะลมและแดด ได้สวรรคตในที่นั้นเอง ในเวลากลางคืนเมื่อราตรีสว่างแล้วประชาชนได้ยินเสียง หญิงคนหนึ่งคร่ำครวญอยู่ว่าข้าแต่สมมติเทพผู้จอมแห่งชาวโกศลพระองค์ไม่มีที่พึ่งแล้วจึงกราบทูลแด่พระราชาท้าวเธอทรงรับสั่งให้ทำสรีรกิจของพระเจ้าลุงด้วยสักการะใหญ่